สวัสดีครับ คุณกำลังฟังซีรีส์ทำไมผมเชื่อพระเจ้า ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ ยี่สิบ หรือ อี พี ยี่สิบ แล้วนะครับ ซึ่งถือว่ามาได้ครึ่งทางของซีรีส์นี้นะครับ ก่อนที่ผมจะตัดสินใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต ผมเป็นอดีตวิศวกรที่ผันตัวเองมาทำธุรกิจท่องเที่ยว คุณคงจะเข้าใจดีนะครับว่าคนสายวิทยาศาสตร์ย่อมไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ทุกอย่างจะต้องมีเหตุผลรองรับ ต้องพิสูจน์ได้จริงก่อนแล้วจึงจะเชื่อ จริงไหมครับ แต่ว่าพระเจ้าก็รู้ดีนะครับว่าจะดึงผมออกมาจาก mindset แบบชอบคิดโลจิกได้ยังไง พระองค์จึงเปิดเผยสำแดงพระองค์ผ่านเหตุการณ์การอัศจรรย์เหนือธรรมชาติหลายครั้งในชีวิตผม จนผมต้องยอมรับว่าชีวิตคนเรามันก็ยังมีอีกหลายอย่างที่เหตุผลหรือโลจิกหรือสมการทางฟิสิกส์อธิบายไม่ได้เลยจริงๆ ตัวอย่างเช่น ทำไมพระเยซูเดินบนน้ำได้ ตรงนี้มันขัดกับกฎของฟิสิกส์อย่างแรงเลยนะครับ เพราะกฎของฟิสิกส์กล่าวว่า ถ้าคุณเดินบนน้ำไม่ใช่บนดิน แรงโน้มถ่วงของโลกจะฉุดคุณให้จมน้ำแน่นอน และด้วยคุณสมบัติของน้ำที่เป็นของเหลว มันก็ไม่สามารถที่จะรองรับน้ำหนักตัวคุณได้ คุณจึงจมไงล่ะครับ บางคนอาจจะคิดว่าก็พระเยซูเป็นพระเจ้าจึงเดินบนน้ำได้ แต่ไบเบิลกล่าวว่าเปโตรที่เป็นมนุษย์ธรรมดา แต่มีความเชื่อในพระเยซูเขาก็เดินบนน้ำได้เช่นกัน อีกตัวอย่างนะครับ ทำไมพระเยซูเปลี่ยนน้ำเป็นไวน์องุ่นได้ มันก็ขัดแย้งกับกฎทางเคมีสุดๆเลยนะครับ เพราะกฎทางเคมีกล่าวว่าน้ำเปล่าคือโมเลกุลของไฮโดรเจนสองส่วนผสมกับออกซิเจนหนึ่งส่วน แต่ว่าส่วนผสมทางเคมีของไวน์องุ่นมันเป็นคนละเรื่องกับน้ำเปล่าเลยนะครับ ทำไมพระเยซูเปลี่ยนสูตรเคมีได้ มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรทางวิทยาศาสตร์ที่จะมารองรับเลยนะครับ พี่น้องที่รักมันก็มีหลายเหตุการณ์เลยนะครับ ที่พระเยซูทำแล้วก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ทางกฎธรรมชาติ หรือกฎวิทยาศาสตร์เลย มีทางเดียวเท่านั้นคือต้องใช้ความเชื่อ เชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกสร้างจักรวาล พระองค์ย่อมเปลี่ยนกฎธรรมชาติได้ หลักการจากคัมภีร์ไบเบิลก็คือ พระเจ้าจะทำการอัศจรรย์เหนือธรรมชาติ โดยผ่านทางความเชื่อของคุณ ถ้าคุณเชื่อคุณจะเห็น แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็จะไม่มีวันเห็นครับ เอาละครับ สำหรับคลิปตอนที่ ยี่สิบ นี้ ผมจะขอเล่าต่อเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอเท้าความนิดนึงในคลิปก่อนหน้า พวกเราหกคนก็ได้รับเชิญจาก จี เอ็ม โรงแรม และน้องสาวของเขาที่เป็นเจ้าของรีสอร์ท ให้พักค้างคืนที่รีสอร์ทของเธอหนึ่งคืน จะได้ inspection ห้องพักและบรรยากาศยามค่ำคืนไปด้วยเลยนะครับ แล้วก็ตอนเช้าก็จะได้ inspection ห้องอาหารและ breakfast buffet ของโรงแรมไปด้วย คุณแอนเจ้าของรีสอร์ทก็เปิดห้องให้พวกเราสามห้อง และเลือกห้อง sea view มีหน้าต่างกระจกมองออกไปเห็นชายหาดและคลื่นทะเลของหาดกะตะนะครับ บรรยากาศก็ดีมาก มีต้นปาล์มมากมายในบริเวณรอบๆรีสอร์ท ผมนอนห้องเดียวกับชาติ เวลานั้นก็เป็นตอนค่ำๆ ชาตินั่งดูหนังจากเคเบิลทีวีของโรงแรม คือสมัยนั้นยังไม่มี Netflix นะครับ ส่วนตัวผมเองก็จดบันทึกไดอารี่ ซึ่งมันก็เป็นนิสัยของผมที่ทำแบบนี้มาตั้งแต่สมัยเป็นวิศวกรโรงงานในกรุงเทพ เมื่อมาเปิดบริษัททัวร์ทำธุรกิจที่ภูเก็ต ผมก็ยังไม่ได้เลิกนิสัยนี้ มันก็เลยทำให้ผมเล่าประสบการณ์ชีวิตกับพระเจ้าได้อย่างละเอียดทุกช็อตเลยนะครับ เมื่อผมจดไดอารี่เสร็จแล้ว ขณะนั้นก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่ม ผมก็ชวนชาติออกไปเดินเล่นสูดโอโซนกัน แต่ชาติกำลังสนุกกับหนังเรื่อง The Matrix ที่แสดงโดยคีนูรีฟ คุณเคยดูไหมครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยจะชอบหนังแนวนี้ ผมจึงออกจากห้องพักไปเดินเล่นคนเดียว โดยกะว่าจะลองไปเดินเล่นชายหาดกะตะ เพื่อรับลมทะเล ระหว่างเดินไปตามบังกะโลต่างๆของรีสอร์ท เสียงจิ้งหรีดจักจั่นแข่งกันร้องระงมยามค่ำคืน เสียงกบด้วยนะครับ เพราะเวลานั้นเป็นเดือนกันยาซึ่งก็เป็นหน้าฝน แล้วก็ผ่านสระว่ายน้ำของรีสอร์ท ผมก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ที่ซุ้มโต๊ะเก้าอี้ มีแสงไฟสลัวสลัวริมสระน้ำของโรงแรมนะครับ ผมจึงเดินเข้าไปใกล้ เพราะสงสัยว่าจะเป็นโบลาหรือเปล่า แต่พอไปถึงก็กลายเป็นลิต้า สาวสวยชาวฟิลิปปินส์ หน้าตาคมขำผิวคล้ำ ในมือของเธอก็ถือหนังสือเล่มหนาเล่มหนึ่ง แต่สายตาก็เหม่อลอยมองไปในทะเล ดูเหมือนจะมีแสงจันทร์สะท้อนน้ำตาของเธอ ผมก็เลยเข้าไปทักใกล้ๆ เธอรีบปาดน้ำตาออกจากแก้ม แล้วก็หันมามองผม แล้วก็ยิ้มกว้าง พร้อมหัวเราะเบาๆตามสไตล์ของเธอ ที่เป็นคนหัวเราะง่าย ผมก็ถามเธอด้วยความสงสัยว่า เธอมานั่งคนเดียวริมสระน้ำทำอะไรค่ำๆมืดๆ เธอหัวเราะเบาๆแล้วก็ตอบกลับมาว่า ไอกำลัง devotion อยู่นะ แล้วเธอก็ยกหนังสือเล่มหนาขึ้นมาให้ดู ผมขมวดคิ้วด้วยความสงสัย devotion มันหมายถึงอะไร เมื่อกี้เห็นอยู่นั่งเหม่อมองทะเล น้ำตาซึม กำลังซึ้งกับนิยายโรแมนติก หรือว่ากำลังคิดถึงแฟนอยู่หรือเปล่า ลิต้าก็หัวเราะออกมาเสียงดัง No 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 I บอกอยู่แล้วไง ว่า I ยังโสดไม่มีแฟนสักหน่อย เธอหัวเราะอีกนิดแล้วก็พูดต่อด้วยน้ำเสียงสดใสว่า devotion ก็คือเวลาที่เราเข้าเฝ้าพระเจ้าคุยกับพระเจ้าแบบส่วนตัว โดยใช้ไบเบิลเล่มนี้ช่วย อ๋อผมเริ่มเก็ตหนังสือเล่มหนาๆก็คือไบเบิลนั่นเอง ผมมองหน้าเธอแล้วก็มองหนังสือเล่มหนาๆด้วยสีหน้างงๆ จึงรีบถามเธอว่า ลิต้า พระเจ้าของ you สิงอยู่ในหนังสือเล่มนี้หรือ you ถึงคุยกับพระเจ้าได้ไหนเปิดดูหน่อยสิ I อยากจะเห็นพระเจ้าของ you ทำไมไปอยู่ในหนังสือ คือตอนนั้นผมก็งงจริงๆนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยรู้จักคำว่า devotion หรือที่คริสเตียนใช้คำว่าเฝ้าเดี่ยว หรือเข้าเฝ้าพระเจ้าแบบคริสเตียน ลิต้าก็หัวเราะตัวงอ รีบตอบผมว่า no no พระเจ้าเป็นวิญญาณ ผู้ที่จะนมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณ และความจริงจากพระวจนะ I คุยกับพระเจ้าผ่านจิตวิญญาณของ I และ I ก็รับรู้ความจริงผ่านพระวจนะในไบเบิลต่างหากล่ะ ผมก็ค่อยๆ get ขึ้นมานิดหนึ่ง แสดงว่าคริสเตียนจะสื่อสารกับวิญญาณของพระเจ้าได้ ก็โดยผ่านทางวิญญาณของตัวเขาเอง และเห็นบอกว่าผ่านทางความจริงด้วย ความจริงนั้นมันก็คือความจริงจากพระวจนะ ซึ่งอยู่ในหนังสือไบเบิลนั่นเอง ผมเห็นลิต้าเป็นคนสนุกสนานร่าเริง ไม่เหมือนโบลาที่ค่อนข้างจะจริงจัง ผมจึงแหย่เธอเล่น โดยทำเป็นหันซ้ายหันขวาแล้วก็พูดว่า ไหนๆ วิญญาณของพระเจ้าอยู่แถวนี้หรือเปล่า ผมเป็นคนกลัวผีนะ you มองเห็นพระองค์หรือ จึงคุยกับพระองค์ได้ คราวนี้ลิต้าก็ยิ่งหัวเราะก๊ากตัวงอเป็นกุ้ง ร้องว่ามิสเตอร์บิ๊ก you นี่ก็ตลกเหมือนกันนะ พอเธอหยุดหัวเราะแล้วก็หายใจลึกๆ ก่อนตอบว่า you พระเจ้าที่ I คุยด้วยนะไม่ใช่วิญญาณหลอนนะ พระองค์เป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในใจ I และจะอยู่ภายในใจของ you ด้วย ถ้า you รับเชื่อพระเยซูและยอมให้พระองค์อยู่นะ ผมกระพริบตาถี่ๆแล้วก็จ้องลิต้าเหมือนมองคนเสียสติ แต่ในใจก็ยังอดยิ้มไม่ได้ เพราะว่าเธอดูน่าเอ็นดูเกินกว่าจะมองว่าเป็นคนบ้า ผมคิดในใจว่า สงสัยเธอคงจะคิดถึงบ้าน ห่างบ้านห่างเมือง จากกรุงมะนิลามาอยู่ภูเก็ตเป็นปี ไม่ค่อยจะมีเพื่อนคุย เลยต้องมาคุยกับผีคุยกับวิญญาณอะไร พระเจ้าก็จะต้องอยู่สวรรค์สิ จะมาอยู่ภายในตัวเธอได้ยังไง คือตอนนั้นผมก็คิดแบบชาวพุทธนะครับ ที่พยายามจะเข้าใจชาวคริสเตียน ตอนนั้นผมคิดแค่ว่าพระเจ้าของคริสเตียนก็คงจะคล้ายๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อธิษฐานขออะไรด้วยความศรัทธาแล้วก็จะได้รับคำตอบ เพราะคริสเตียนกลุ่มนี้ก็เคยอธิษฐานเผื่อผมมาหลายครั้ง ตามที่ผมเล่าในหลายๆ คลิปก่อนหน้านะครับ แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์บังเอิญซ้อนบังเอิญติดๆกันหลายครั้งหลายหน จนผมไม่เชื่อว่ามันบังเอิญ ซึ่งทำให้ผมปลดหนี้ก้อนโตได้ จึงทำให้ผมเริ่มเชื่อว่าพระเจ้ามีจริง และก็ศักดิ์สิทธิ์มาก คือความเชื่อของผมเวลานั้นมันก็คล้ายๆกับคนที่มีความเชื่อแบบมูเตลูนะครับ หรือที่เรียกว่าสายมู และผมก็ยังไม่เข้าใจว่าพระเยซูเกี่ยวข้องอะไรด้วย มีแต่คนบอกว่าถ้าเชื่อพระเยซูว่าพระองค์ตายบนกางเขน เอ่อ เพื่อไถ่บาปก็จะได้รับการล้างบาป แต่เวลานั้นผมเองก็ไม่คิดว่าผมจะเป็นคนเลวร้ายอะไร ที่จะต้องให้พระเยซูล้างบาป และผมก็ไม่เก็ตว่าแล้วจะเกี่ยวข้องกับพระเจ้า ซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งได้อย่างไร ตอนนั้นนะครับ ตอนที่เป็นชาวพุทธ ผมก็เคยไปกราบไหว้รูปปั้นพระพุทธรูป จุดธูปเทียนบูชาอยู่บ่อยๆ แม้แต่รูปปั้นพญานาคที่เขาล่ำลือว่าศักดิ์สิทธิ์ ผมก็ไปกราบไหว้มาด้วย แล้วก็ไม่เห็นจะต้องล้างบาปอะไรก่อน และในคืนนี้มันก็ยิ่งทำให้ผมงงเต็กเข้าไปใหญ่ว่า ลิต้าคุยกับวิญญาณของพระเจ้าได้อย่างไร หรือมันจะคล้ายๆคนเลี้ยงผีกุมาร คือกุมารทองหรือลักยม หรือผีถ้วยแก้ว ที่สามารถจะสื่อสารกับผีได้ ผมจึงถามเธอไปว่า แล้วอยู่คุยกับพระองค์อย่างไรหรือ เห็นพูดอยู่คนเดียวแล้วก็เหม่อออกไปที่ทะเลน้ำตาไหลแบบเมื่อกี้ อยู่ได้ยินเสียงกับหูเลยหรือ แบบคล้ายๆคนเลี้ยงผีพลาย แล้วก็ได้ยินเสียงพลายกระซิบแบบนั้นหรือเปล่า ลิต้าก็หัวเราะกระเพื่อมไปทั้งตัวอีกครั้ง ผมเห็นเธอหัวเราะเสียงดังไม่หยุด ผมก็เลยอดที่จะเอ็ดใส่เธอไม่ได้ อยู่หัวเราะอะไรกันนักหนา ขำมากเลยเหรอ คนไทยก็คิดแบบนี้กันทั้งนั้น ลิต้ารีบหยุดหัวเราะ แล้วก็คงจะรู้ว่าผมไม่พอใจ เธอก็มองหน้าผม ดวงตากลมโตของเธอเปล่งประกายส่อแววจริงจังขึ้นมา มิสเตอร์บิ๊ก อยู่เข้าใจผิดหมดเลยนะ พระเจ้าไม่ใช่ผี ไม่ใช่รูปปั้นเทพเจ้าที่มนุษย์จินตนาการขึ้นมาเอง พระองค์เป็นผู้สร้างทุกสิ่ง และก็สร้างมนุษย์ด้วย พระองค์เป็นวิญญาณบริสุทธิ์ที่เต็มไปด้วยความรัก แล้วเธอก็เว้นจังหวะหายใจ แล้วก็พูดต่อเสียงนุ่มๆว่า แต่ปัญหาก็คือ มนุษย์เราทำบาปไง ความบาปมันจึงขวางกั้นมนุษย์กับพระเจ้าที่บริสุทธิ์ เธอแตะอกตัวเองแล้วก็พูดต่อ เพราะงั้น พระองค์ก็เลยส่งพระเยซูมาตายแทน เพื่อรับโทษบาปของพวกเราและล้างบาปให้เรา ถ้าอยู่เชื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็จะเข้ามาอยู่ในข้างในตัวอยู่ ช่วยให้อยู่เป็นคนใหม่ มีชีวิตใหม่อย่างที่พระองค์สร้างอยู่มา แล้วเธอก็กุมมือผมถามผมด้วยน้ำเสียงจริงจังจริงใจว่า ยูอยากจะรับเชื่อต้อนรับพระเยซูเลยไหม ไอจะแนะนำวิธีอธิษฐานรับเชื่อให้ ผมก็สัมผัสได้ถึงความจริงใจของเธอ แล้วก็รู้ว่าเธอไม่ได้พูดเล่น เพราะสีหน้าแววตาของเธอ สะท้อนถึงความศรัทธาต่อพระเจ้าอย่างจริงจังลึกซึ้ง มันไม่ใช่แบบคนที่เชื่อไสยศาสตร์มูเตลูแบบนั้น ผมรู้สึกมีอะไรบางอย่างเร้าใจให้ผมอยากจะเอ่ยปากให้เธอสอนผมอธิษฐานรับเชื่อ เพราะผมก็อยากจะมีชีวิตใหม่ แบบมีพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ และเปี่ยมด้วยความรักความเมตตามาสถิตอยู่ในตัวผม ชีวิตมันก็คงจะดีไม่น้อยเลย ผมอดถามเธอไม่ได้ว่า เออ ลิต้า ผมก็สนใจอยากจะรับเชื่อพระเยซูแล้วสิ แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีดอกไม้ธูปเทียนอะไร แล้วจะต้องรอไปโบสถ์ก่อนไหม ลิต้าหัวเราะเบาๆอีกครั้งตามสไตล์คนหัวเราะง่ายแบบเธอ แล้วก็ตอบว่า no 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 ฉันเคยบอกคุณครั้งก่อนแล้วไงจำไม่ได้หรือ ใน อี พี ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็เคยคุยกันเรื่องนี้ แล้วลิต้าก็พูดต่อไปว่า พระเจ้าเป็นวิญญาณ พระองค์ไม่ได้ถูกกักขังอยู่แต่ในโบสถ์ อยู่อธิษฐานตรงไหนบนโลกใบนี้ พระองค์ก็รับรู้ได้ และก็ไม่จำเป็นจะต้องจุดธูปเทียนอะไร ไม่ต้องมีดอกไม้ ไม่ต้องมีพิธีรีตอง แค่อยู่พูดออกมาจากปาก แล้วก็เชื่อด้วยความจริงใจของอยู่ มันก็จะสื่อถึงพระองค์ได้แล้ว จากกระแสจิตของยูนั่นแหละ เวลานั้นก็เป็นเวลาเกือบห้าทุ่มนะครับ ลมทะเลก็พัดมาเบาๆ บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัด มันก็มีแต่เสียงจิ้งหรีด เสียงจักจั่น แล้วก็มีกบร้องบ้างระงมอยู่บริเวณนั้น ผมนิ่งไปชั่วขณะ คิดในใจว่า เหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมา มันชัดเจนเลยว่าพระเจ้าอยู่เบื้องหลัง ที่ทำให้ผมรอดพ้นจากวิกฤตของปัญหาหนี้สินก้อนโตมาได้ ผมยังแอบขอบคุณพระเจ้าอยู่ในใจมาตลอด และได้มาเห็นมิสเตอรีโบลาลิต้า ก็ล้วนมีจิตใจดีงาม ช่วยอธิษฐานเผื่อ คอยช่วยเหลือมาตลอด ไม่ได้มีวี่แววจะมาหลอกลวงอะไรผมเลย แม้ผมจะมองไม่เห็นพระเจ้าด้วยตาเปล่า แต่ผมก็เห็นพระเจ้าในตัวพวกเขา ในที่สุดผมก็ตัดสินใจ พูดเบาๆสั้นๆกับลิต้าว่า โอเค ลิต้า ไอเชื่อสิ่งที่ยูพูด แล้วไอจะต้องทำยังไงบ้าง ลิต้าบีบมือผมเบาๆแล้วก็พูดเสียงแผ่วแต่หนักแน่นว่า ยูก็แค่พูดตามไอนะ ไม่ต้องกังวลว่าพระองค์จะฟังยูไหม เพราะพระองค์รอคำนี้จากยูมานานแล้ว แล้วลิต้าก็หลับตาพูดช้าๆทีละประโยคให้ผมพูดตาม พระเจ้าขอบคุณที่รักลูก ผมก็ค่อยๆพูดตาม พระเจ้าขอบคุณที่รักลูก แล้วลิต้าก็พูดว่า ลูกยอมรับว่าลูกเป็นคนบาป ช่วยเหลือตัวเองให้พ้นบาปไม่ได้ ผมก็พูดตามว่า ลูกยอมรับว่า ลูกเป็น พอมาถึงตรงนี้ ผมก็รู้สึกขัดแย้งในใจ ไม่สามารถจะพูดคำว่า ลูกเป็นคนบาปออกมาได้ เพราะผมก็ยังรู้สึกว่า ผมไม่ได้เป็นคนบาปอะไร ผมเป็นคนดีเป็นคนธรรมะธรรโม เข้าวัดฝึกสมาธิอยู่บ่อยๆ ยุงสักตัวผมก็ยังไม่เคยตบเลย ผมจึงหยุดอยู่ตรงนั้น แล้วผมก็บอกลิต้าว่า เออ ลิต้า ผมคงจะรับเชื่อพระเยซูไม่ได้หรอก ผมไม่ได้เป็นคนบาปอะไร ถ้าผมรับเชื่อ มันก็ขัดแย้งกับความจริงในใจผม ผมไปวัดบ่อยๆ ผมไม่เคยฆ่าใคร ไม่เคยคดโกงใคร ไม่เคยเป็นชู้กับใคร ไม่เคยทำร้ายใคร ยุงสักตัวผมก็ไม่ตบ ผมเคยเป็นวิศวกร ผมก็ขยันขันแข็งทำงาน จนเก็บเงินมาเปิดบริษัททัวร์ได้ ก็ล้วนมาจากความขยันของผม ผมไม่เคยไปคดโกงหลอกลวงใครเลย ลิต้ามองหน้าผมเหมือนพยายามจะกลั้นยิ้ม แล้วก็พยายามจะอธิบายว่า มนุษย์ทุกคนก็ล้วนเป็นคนบาปในสายตาพระเจ้า แต่จังหวะนั้นเอง ชาติเพื่อนซี้ของผม ก็เดินมาเรียกผม เฮ้ยเพื่อน จะห้าทุ่มแล้วนะ ตามหาอยู่นาน มาแอบจูจีกับสาวฟิลิปปินส์อยู่นี่เอง พรุ่งนี้เรามีงานจะต้องทำอีกนะ รีบเข้านอนได้แล้ว และชาติก็หันมาพูดกับลิต้า ตามสไตล์ชอบพูดแขวะของเขา ยูอย่ามาใช้เสน่ห์ยั่วให้เพื่อนไอเปลี่ยนศาสนาเลย พวกเราไม่ทรยศกับศาสนาประจำชาติของพวกเราหรอก ไปนอนได้แล้ว ผมมองหน้าชาติ อยากจะเขกหัวเพื่อนที่มาขัดจังหวะ แล้วก็หันมามองหน้าลิต้า ด้วยความรู้สึกเกรงใจที่เธออุตส่าห์นั่งคุยกับผมจนดึก ผมจึงพูดสั้นๆว่า เออลิต้า ผมก็ชอบฟังอยู่พูดมาทั้งหมดนะ เอาไว้วันหลังก็ค่อยมาคุยกันต่อก็แล้วกัน ลิต้าหันไปมองชาติแบบเคืองๆ สงบสติอารมณ์ไม่โต้กลับ เรื่องที่ชาติกล่าวหาว่าเธอหว่านเสน่ห์ผม แล้วลิต้าก็หันมาตอบผมน้ำเสียงนุ่มนวลว่า โอเค มิสเตอร์บิ๊ก วันนี้เราคุยกันแค่นี้ก่อน เอาไว้ไอจะหาโอกาสมาพูดต่อให้จบนะ คืนนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพร นอนหลับฝันดีกันนะ แล้วเราก็แยกย้ายกันกลับห้องพัก ผมเดินตามชาติกลับห้องไป ระหว่างทางชาติก็ถามผมอย่างอยากรู้อยากเห็นว่า เฮ้ยเพื่อน ตกลงเอ็งชอบใครกันแน่วะ ตอนกลางวันก็กระหนุงกระหนิงกับสาวแอฟริกาใต้ ตกกลางคืนก็แอบมาจูจีสองต่อสองกับสาวฟิลิปปินส์ อย่านะเว้ย อย่าไปตกหลุมรักสาวคริสเตียนนะเว้ย สาวไทยที่ชอบไปวัดก็มีเยอะ เดี๋ยวจะแนะนำให้ ผมหัวเราะขำๆ แล้วก็เขินกับคำพูดแซวของเพื่อนที่มาพูดแบบนี้ เพราะเวลานั้นผมก็เริ่มมีใจนิดๆแล้วกับสองสาวคริสเตียนที่น่ารัก ตอนนั้นผมอายุ สามสิบสอง และสองสาวชาวต่างชาตินี้ก็อายุประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วทุกคนก็ต่างโสด บางทีพระเจ้าอาจจะมีแผนการบางอย่าง ที่จะจัดฉากให้ผมได้สละโสดสักทีหรือเปล่านะ หรือว่าพระองค์ก็แค่ส่งคนมาพาผมมาเป็นคริสเตียนเท่านั้น พอกลับถึงห้อง ล้มตัวลงนอนที่นอนนุ่มๆของรีสอร์ท คิดว่าจะหลับทันที แต่ว่าในหัวผมกลับไม่ได้คิดถึงงานวันพรุ่งนี้เลย แต่กลับวนเวียนคิดแต่เรื่องที่ได้คุยกับลิต้าเมื่อกี้ ชาติก็หลับไปแล้ว แต่ผมก็ยังนอนนิ่งอยู่บนเตียง จ้องมองเพดานห้อง ฟังเสียงลมของแอร์คลางเบาๆ แสงจันทร์ก็ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาสลัวๆ ในหัวพยายามจะทบทวนชีวิตตัวเองว่า ผมเป็นคนบาปหรือเปล่า คิดเท่าไหร่ก็ไม่เห็นว่าตัวเองเป็นคนบาป ผมไม่เคยฆ่าสัตว์ แค่มดตัวเล็กๆ ผมเดินผ่าน ผมก็ยังไม่เหยียบเลย ไม่เคยคิดคดโกงหลอกลวงใคร ไม่เคยเป็นชู้กับใคร ผมเข้าวัดฝึกสมาธิบ่อยๆ แล้วจะเป็นคนบาปได้อย่างไร แต่ว่าในวินาทีนั้น มันก็เหมือนมีบางอย่างทำให้ผมนึกขึ้นมาได้ว่า มันมีศีลห้าอยู่ข้อหนึ่งก็คือห้ามพูดโกหก ตรงนี้ผมก็ชักจะไม่แน่ใจ บางทีอาจจะเคยโกหกเล็กๆนิดหน่อย เช่น เวลามีคนถามว่า สบายดีไหม ผมก็จะตอบว่าสบายดี ทั้งๆที่ตอนนั้นไม่ได้สบายดีอย่างที่พูดเลย มันก็เป็นการโกหก เพื่อจะให้เขาสบายใจ ผมก็คิดว่าพูดแบบนี้ถือว่าเป็นบาปไหม และตอนเด็กๆผมก็เคยแอบขโมยเงินแม่นิดเดียวไปซื้อขนม แม่มารู้แม่ก็ไม่ว่าอะไร วงเล็บ แต่ตอนนั้นก็คงจะพอรู้ว่าแม่ไม่ชอบนะครับ แต่ผมคิดว่าแค่เรื่องแค่นี้มันจะถือว่าบาปไหม คงไม่น่าจะบาป เพราะถ้าเรื่องแค่นี้ถือว่าบาป คนทั้งโลกมันก็บาปกันหมดนะสิ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมสงสัยตลอดก็คือ ถ้าพระเยซูล้างบาปได้จริง คนชั่วๆมันก็สบายสิ ไปฆ่าคนตาย ไปเป็นชู้กับผัวเมียชาวบ้าน ไปคดโกงเงินใครก็ได้ แล้วสุดท้ายก็มาให้พระเยซูล้างบาปให้หายเกลี้ยง แบบนี้มันไม่ make sense เลย ความเชื่อแบบนี้มีแต่จะทำให้คนกล้าทำบาปทำชั่วกันมากยิ่งขึ้น แต่พระพุทธเจ้าสอนว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ผมว่ามัน make sense กว่าเยอะ เพราะอย่างน้อยๆ มันก็ทำให้คนกลัวที่จะทำบาป แต่เวลานั้นผมก็ไม่ได้ปิดใจตัวเองจนพลาดสิ่งดีๆนะครับ และผมก็ไม่ได้เกลียดพระเยซู ผมแค่ไม่เข้าใจ เพราะถ้าการล้างบาปมันไม่จริง แล้วทำไมคนหลายพันล้านคนทั่วโลกถึงได้เชื่อพระเยซู และเชื่อว่ามีพระเจ้า ในขณะที่โลกนี้มีชาวพุทธเพียงแค่สามร้อยกว่าล้านคนเท่านั้น มันต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังแน่ๆ เอาไว้จะต้องหาโอกาสถามมิสเตอร์ลีดูบ้าง เขาคงจะตอบได้ชัดเจน เพราะเห็นพูดอะไรก็อ้างไบเบิลอยู่ตลอด แล้วผมก็ หันพลิกตัวมามองชาติที่นอนกลนอยู่ข้างๆ แล้วผมก็หัวเราะในใจเบาๆ ไม่รู้สิ บางทีผมอาจจะไม่ได้เป็นคนดีคน perfect อย่างที่ผมคิดก็ได้ ผมจึงแอบพูดกับพระเจ้าในใจ โดยไม่รู้ว่ามันก็คือสิ่งที่คริสเตียนเรียกว่าการอธิษฐาน ผมพูดกับพระเจ้าในใจทำนองว่า พระเจ้าถ้าพระองค์มีจริง มองเห็นชีวิตผมทั้งหมดมาตลอด ขอให้ผมได้เข้าใจพระองค์มากยิ่งขึ้น และช่วยบอกผมด้วยว่า ผมบาปอะไรหรือเปล่า ผมจะได้รับเชื่อพระเยซู แล้วให้พระองค์ล้างบาปอย่างเต็มใจ ผมพูดในใจจบ ผมก็อดหัวเราะให้กับตัวเองไม่ได้ ทั้งๆที่ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพระองค์จะฟังจริงไหม แต่ก็แปลก คืนนั้นจิตใจผมก็รู้สึกเบาสบายขึ้นกว่าทุกคืนที่ผ่านมา เหมือนมีสันติสุขอยู่ลึกๆนะครับ ขณะมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นคลื่นทะเลซัดเข้าฝั่งเบาๆ เพราะว่าเป็นห้องซีวิว ผมคิดในใจว่า บางทีคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งเบาๆ อย่างต่อเนื่องในคืนนี้อาจจะไม่ใช่คลื่นทะเลธรรมดา แต่มันอาจจะเป็นเสียงเรียกของพระเจ้า ที่กำลังซัดเข้ามาในหัวใจผมเบาๆ อย่างต่อเนื่อง แล้วผมก็อดแอบยิ้มให้กับตัวเองไม่ได้ เมื่อนึกถึงความน่ารักของโบลากับลิต้า ที่พยายามอธิบายให้ผมเข้าใจพระเจ้า แต่สองคนนี้เป็นคนละสไตล์เลย คนหนึ่งลุกแรงและเอาจริงเอาจัง จะให้ผมรับเชื่อเร็วๆ แต่อีกคนก็ขำๆฮาๆสบายๆ ไม่เร่งอะไร พระเจ้าช่างส่งเข้ามาในชีวิตผมอย่างประหลาดอัศจรรย์ เพราะผมก็ยังไม่เคยสนิทสนมกับสาวชาวต่างชาติมาก่อนเลย ตอนนั้น ผมไม่รู้หรอกว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ทุกอย่างมันดูเหมาะเจาะเหลือเกิน จนเหมือนมีใครจัดฉากไว้หมดแล้ว แล้วผมก็หลับตาลงช้าๆ ปล่อยให้เสียงแอร์กับลมหายใจตัวเอง พาผมหลับไป ในใจก็แอบรอคำตอบจากพระเจ้าผ่านทางมิสเตอรี ถ้าคุณอยากรู้ว่า ผมเปิดใจยอมรับว่าตัวเองเป็นคนบาป ยอมรับเชื่อ ยอมให้พระเยซูล้างบาปให้ และต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิตอย่างสุดหัวใจ เพราะอะไร และใครเป็นคนนำผมรับเชื่อ อย่าพลาดกดกระดิ่งกดติดตาม เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ